สวัสดีค่ะ วันหยุดอีกวันหนึ่ง ที่คุณลุงอยากจะไปเล่นกอล์ฟค่ะ สนามกอล์ฟอยู่ใกล้ๆบ้านเรา และคุณลุงก็เป็นสมาชิกที่เสียค่าสมาชิกรายปี เพราะฉะนั้นเมื่อมีเวลาก็อยากจะหาเวลาไปเล่นกอล์ฟบ้าง คุณลุงชอบการเล่นกอล์ฟถึงแม้จะไม่เก่ง แต่เป็นความสุขของแก ส่วนความสุขของป้าอ้อย ตามไปเก็บลูกกอล์ฟตามข้างสนาม และเดินเข้าไปลัดเลาะตามป่าข้างสนามกอล์ฟค่ะวันนี้โอกาสดีได้เห็นกวางป่า ออกมาเดินกันข้างสนามกอล์ฟตรงชายป่า เพื่อหาเราะเล็มกินหญ้าอ่อน บ่อยครั้งที่เข้ามาที่สนามกอล์ฟขณะที่คุณลุงเล่น และป้าอ้อยไปเลาะตามชายป่า ก็จะเจอบรรดากวาง เพราะป่ารอบๆสนามกอล์ฟสงบร่มรื่น และมีต้นหญ้าอ่อนๆให้พวกเขาได้กิน
The roadside jump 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 jump.
เมื่อมาถึงที่สนาม คุณลุงก็ไปลองฝึกซ้อมสักครู่ที่ ยาร์ดเอท เป็นการฝึกซ้อม การตะลองมือ การลองฝีมือ และตีดูความไกลก่อนที่จะไปนั่งรถกอล์ฟและเริ่มหลุมที่หนึ่งถึงหลุมที่เก้านี่คือบรรดาลูกกอล์ฟที่ป้าอ้อยตามเก็บมาได้วันละทีละเล็กทีละน้อย และมีดอกไม้สวยๆอยู่ตามชายป่าริมสนามกอล์ฟมากมาย เดินชมกันอย่างเพลิดเพลินทีเดียว สนามกอล์ฟช่วงนี้เขียวขจี พร้อมทั้งมีดอกด็อกวูดอยู่ข้างทางมากมายสีขาวของด็อกวูดตัดกับสีเขียวของสนามหญ้า ดูแล้วทำให้สดชื่นและสบายตายิ่งนัก และนี่คือทะเลสาบ ไม่ใช่ค่ะ ลำธารเล็กๆ ซึ่งในสนามกอล์ฟมีทะเลสาบด้วย ป้าอ้อยเจอนี่ค่ะ น้องเป็ดกำลังนอนฟักไข่อยู่ เลยเข้าไปแอบถ่ายรูปมา และมีต้นอะไรเกิดขึ้นมากมายใบใหญ่มากอยู่ในสนามด้วย เราขับรถกอล์ฟเรื่อยมา เจอนักเลงมายืนดักขอขนม มีขนมอะไรส่งให้ก็กินกันใหญ่เลย ที่ ที่ทะเลสาบของสนามกอล์ฟแห่งนี้มีห่านป่าและเป็ดอยู่มากมาย ห่านป่ามีเป็นหมื่นตัว ซึ่งปกติห่านป่าจะบินไปทางใต้ของอเมริกาในช่วงฤดูหนาว แต่ ห่านป่าที่นี่เขาไม่ไป เขาจะประจำกันอยู่ที่ทะเลสาบของสนามกอล์ฟแห่งนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังจะฟักไข่และออกลูก อีกไม่นานเราจะได้เห็นลูกๆของเขาตัวเล็กๆหลายๆตัวมากมายอยู่กันเป็นครอบครัวครอบครัว ต้นหญ้าดอกเล็กๆสีขาวก็เกิดข้างข้างสนามกอล์ฟ สวยงาม บรรยากาศในสนามกอล์ฟไม่เคยหยุดสวย ไม่เคยหยุดสงบนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลใด แม้กระทั่งฤดูหนาว แต่ในฤดูหนาวไม่มีผู้คนมาเล่นกอล์ฟกัน เราขับรถผ่าน เราก็ได้ชื่นชมความงดงามของสนามกอล์ฟในฤดูหนาวเช่นกัน ภาพเหล่านี้คือสนามกอล์ฟเมื่อหน้าหนาวที่ผ่านมา ก่อนที่อากาศจะหนาวเย็นและหิมะจะมา ต้นหญ้าในสนามกอล์ฟก็กลายเป็นสีน้ำตาล ถึงแม้จะเป็นสีน้ำตาลก็ยังงดงาม ห่านป่าจำนวนมากยังอาศัยกันอยู่ที่นั่นในวันที่เวิ้งว้างเงียบเหงา ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า พร้อมปุยเมฆสีขาวนวลร่องลอยอยู่เหนือสนามกอล์ฟ ต้นหญ้าสีน้ำตาล สีตัดกับท้องฟ้าสีฟ้า ยิ่งชม ยิ่งเป็นสุข สุขหัวใจ ที่ได้เห็นความงามและธรรมชาติขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ มาชื่นชมความงดงามของสนามกอล์ฟ หวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ